สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สุขุสุคน วันนี้ผมกับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวนะครับเนาะ เป็นงัวแม่ลูก ลูกตัวแม่ครับผม วันนี้กับวันที่ 12 เดือนมกราคมพศ 2565นะครับเนาะ นี่นะครับแฟนเพจแฟนคลับ FC เรียกร้องมาครับผม นี่ครับตัวลูกเพิ่นเรื่องคอเรื่องทองหลายครับ ตัวแม่เพิ่นงัวออกไทยกลางเฮานะครับเด้อ มันเป็นไทยหน่อยเลยเนาะครับเนาะ งัวแม่ลูกคมนี่ไทยกลางเฮาเลยครับ แม่เพิ่นนี่งัวอยู่ฝูงมานะครับเด้อ โอกาสท้องนี่สูง มีโอกาสท้องสูงเนาะครับเนาะ คุณนี่ครับพี่อันตันอยู่ครับแม่เพิ่น แต่ว่าตัวลูกเพิ่นนี่สูงกว่าแม่แหละครับ งัวแม่นี่ส่งลูกดีนะครับเด้อ ส่งมาทางลึงคอลึงท้องลูกเพิ่นพี่ละครับหลาย แม่เพิ่นก็ อยู่ฝูงมาเนาะครับเนาะน่าจะท้องนะครับงัวแม่นี่ นั่นแหละครับหางเพิ่นก็ได้ บ่ได้ปกปิดไว้นะครับเด้อ แต่ว่าตัวหางตัวลูกเพิ่นนี่ดีนะครับเนาะบ่คือแม่เพิ่นนะครับเด้อ หางตัวลูกเพิ่น แต่ว่าในเรื่องบดๆนี่บ่ต้องห่วงครับผมเพิ่นนะครับบดเต็มดี คอเข้าดำบือดำ กีมิดำ แม่เพิ่นก็ ส่งลูกดีนะครับเด้อ แดงดีนะครับเนาะ ส่งลูกมาต้นโตยาวดี เพิ่นนะครับเบิ่งเอาเลยครับผม สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหาเลี้ยงงัว งัวเลี้ยงง่ายๆเนาะครับเนาะ นี่ครับแม่ลูกคมนี่ได้การครับผมนี่ ความสูงตัวลูกเพิ่นก็สิอยู่ประมาณช่วงนี้ก็อยู่ประมาณ110 120เนาะครับเนาะ แต่ว่าตัวแม่เพิ่นประมาณ110คู่ขี้กันนะครับตัวแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ ว่าแตกต่างกันปานใดนะครับกับตัวแม่เพิ่น ความสูงนี่คู่ขี้กันครับ เปิดไว้กับ49,000นะครับเด้อแม่ลูกคมเนี่ยเนาะครับเนาะ ดีบดีตัวลูกเพิ่นนี่อยู่น้ำฝูงม้านี่ดีบดีครบนี่ เสิงมาแล้วเนาะครับเนาะเพราะว่างูอยู่ฝูงนี่ก็บ่แน่นอนหรอกครับผม งัวบิ๊กนี่ใส่นี่ก็สมง่ายนะครับผม ปีกว่าๆก็สมเนาะครับเนาะ แต่ตัวแม่เพิ่นนี่จังไดก็ท้องครับผมเพราะว่าเพิ่น ถ้าอยู่ท่ามกลางตัวเถิกนี่ก็บ่เหลือครับทางท้อง เพราะว่าลูกเพิ่นก็ใหญ่เนาะครับเนาะ นั่นครับลำโตเพิ่น เปิดไว้49,000ครับผมงัวแม่ลูกคมนี่ แฟนเพจแฟนคลับมองหางัว คมแม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะ คลิปนี้ได้การนะครับเด้อ นั่นแหละครับทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่น เบิ่งเอาเลยครับแม่ลูกคน น่าเลี้ยงครับนี่ พัฒนาสายพันธุ์ได้เนาะครับเนาะ ตัวลูกเพิ่นเนี่ยก็ลึงคอลึงท้อง หลายเป็นหลายครับผม ลึงคอลึงท้องเพิ่นเนาะครับเนาะ โอ้นะครับ เป็นตาพิจารณาอีกโคมหนึ่งอยู่ครับผม ความสูงทั้งแม่ทั้งลูกนี่ ก็ประมาณกันน่าจะ120บวกขึ้นไปอยู่ครับผม แต่ว่าได้ ตัวลูกเพิ่นนี่ลูกแรกเด้อครับเด้อ งัวลูกแรกเนาะครับเนาะ แต่น่าสนใจเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์อยู่ครับ ทรงลูกดีเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ เดี๋ยวปลดให้ปลดให้ เอาไปบ้านอิสระล่ะ นะครับด้านข้างเพิ่น ทั้งแม่ทั้งลูก แดงปอดๆดีเด้อครับเด้อตัวแม่เพิ่น แต่มีจำนี้กันนั่นนะครับ วีแวบๆอยู่หั่นนะครับ ว่ายุคนี้ สมัยนี้ก็บ่ได้ถือกันเนาะครับเนาะ ว่าบิ๊กนี่ใส่นี่ก็มีแต่ เอาเขาไปคอกไปขุนอย่างเดียวเลยครับไปไว้ทงไห้ทงน้าเบิดเท่านั้นครับทางพี่นี่ งัวใส่นี่เนาะครับเนาะเลี้ยงง่ายๆครับผม นี่ครับผม เบิ่งเลยครับ ทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่น แฟนเพจแฟนครับก็คือสิเบิ่งคักเนาะครับเนาะ เปิดไว้ก็49,000ครับผมแม่ลูกซ้ำกัน ซื้อสองมีโอกาสได้สามเร็วๆนี่เนาะครับเนาะ แม่ก็ลูกพอๆกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ หัวเช้าเย้าก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะแฟนเพจแฟนคลับ FC ทุกผู้ทุกคน ที่ติดตามคลิปหัวเช้าเย้าอยู่เนาะครับเนาะคลิปนี้ก็ จบไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ เอาเบิ่งบรรทายเพิ่นอีกจักหน่อยครับก่อนสิจบคลิปก็ได้ ก่อนสิจบคลิปอีหลีก็ได้เบิ่งบรรทายเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะเบิ่งมุมไกลอีกจักหน่อย มองหันเบิ่งแต่มุมไกลๆล่ะเบิ่งมุมไกลจักหน่อยครับผม นี่ครับนาเขาไปเลี้ยงนะครับเด้อ แฟนเพจแฟนครับถามหางัวคมเนาะครับเนาะ ได้การครับนี่ ซื้อสองมีโอกาสได้สามสูง อยากให้ฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันท้องให้ก็ได้นะครับเด้อแม่นี่เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สู่ขู่ทุกคนที่ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่เนาะครับเนาะ นั่นนะครับตัวลูกคน งัวแม่นี่ส่งลูกดีนะครับเด้อ นั่นนะครับเบิ่งเอาเลยครับตามแฟนเพจแฟนคลับเห็นเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ